สวัสดีค่ะ ตามคำเรียกร้องวันนี้นะคะ เรามีนาฬิกา Rolex Lady มาฝากกันค่ะ มาดูกันว่าวันนี้นะคะมีอะไรมาแนะนำกันบ้าง ถูกใจกันหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเรือนแรกนะคะอ่ะเรือนนี้ก่อนละกันค่ะ หน้าขาวโรมันนะคะ two-tone pink ขอบหยักสวยงามมากๆเลยตัวนี้นะคะ เป็นบานพับมงกุฎแล้วนะคะ ค่าตัวเบาๆ สองแสนติ๊ดๆ กล่องใบรับประกันร้านค่ะ นี่ใส่ตึงมาก อ่า โชว์นิดนึงนะคะ ตัวนี้สวยมากๆ พร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้นะคะ พร้อมใช้งาน เป็นสายยอดนิยมด้วยนะคะ two-tone pink ตัวนี้หน้าขาวโรมันค่ะ ใครสนใจถามได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ อ่า ต่อไปนะคะ เรือน เรือนที่สอง นี่ตัวนี้ค่ะ ตะกี้หน้าขาวนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าดำโรมันค่ะ two-tone pink เหมือนกันนะคะ แต่เป็นสายเต้าหู้หรือสาย oyster นะคะ ดูสปอร์ตสปอร์ตนิดๆ ราคาเบาๆ ค่าตัว สองแสนนิดๆ เหมือนกันค่ะ เรือนนี้กล่องใบรับประกันร้านนะคะ บานพับเขาจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ ได้อารมณ์สปอร์ตอะตัวนี้ได้อารมณ์สปอร์ต ใครสนใจสอบถามมาได้เลยค่ะ สองแสนจิ๊ดๆ น่าสนใจนะคะ ข้อมือ สิบหก สิบเจ็ด ใส่ได้เลยค่ะ ตัวนี้ สวยงามนะคะ คราวนี้มาดูตัวที่เป็นรุ่นบานพับรุ่นเอ่อก่อนก่อนกันบ้างนะคะ รุ่นเก่า นี่ตัวนี้สวยค่ะ ตัวนี้เรียกว่าหน้าลาพิสนะคะ เป็นหินหลักเพชรเบ้าใหญ่นะคะ ตัวนี้ข้างตันแล้วค่ะ ข้างตันนะคะ two-tone ทองสายจูบิลี่นะคะ บานพับรุ่นเก่านะคะ ตัวนี้บานพับก็จะอย่างนี้ เวลากดปิดใส่ง่ายๆค่ะ ไอ้ตัวนี้แสนกลางๆนะคะ กล่องใบรับประกันร้าน รับเปลี่ยนรับคืนได้ตลอดนะคะ สวยงาม ราคาไม่แรงค่ะ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้ ช่วงนี้นาฬิกา Lady ค่อนข้างมาเยอะนิดนึง ต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะ มาดูกัน ตัวนี้หน้า เรียกหน้าอะไรเนาะ ลายผ้าค่ะ ซาตินค่ะ ผ้าซาตินค่ะ ตัวนี้ เป็น two-tone ทองนะคะ ใส่จูเหมือนกันนะคะ ขอบหยากตรงนี้ก็เป็นทองนะคะ สิบแปด เค บานพับก็จะเป็นบานพับรุ่นเก่า นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ล็อกแข็งแรงค่ะ ตัวนี้เช็คระบบเรียบร้อย รูปปัดขนแมวให้สวยๆ วิ้งวิ้งพร้อมใช้งานเลยค่ะ ด้านข้าง นี่นะคะ สวยงาม ใครสนใจสอบถามได้ค่ะ ตัวนี้ราคาน้องเบาๆมากๆเลย หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น โอเค มาดูอีกหนึ่งหนึ่งตัวนี้ก็สวยค่ะ มาพร้อมกรอบเพชรค่ะ ตัวนี้หน้า หน้าคอม นะคะ หน้าคอม ทูโทนทองค่ะ บรรพับรุ่นเก่า แสนนิดๆเหมือนกันนะคะ พร้อมกรอบเพชรเลยตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ข้างตันด้วย ข้างตันพร้อมกรอบเพชร สวยงามราคาเบาๆนะคะ มีที่นี่ที่เดียวราคานี้นะคะ ชอบสนใจสอบถามได้เลยค่ะ โชว์น้องอีกนิดนึง โชว์น้องอีกนิดนึง นะคะ และตัวสุดท้ายที่จะแนะนำกัน หน้าขาวโรมันค่ะ ตื้อตื้อ ทูโทนทองนะคะ มาพร้อมกรอบเพชร จะบอกว่าเม็ดใหญ่มาก ตัวนี้แสนกว่าๆนะคะ สนใจสอบถามได้เลย และนี่ก็คือนาฬิกาแนะนำมาใหม่สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจสอบถามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคลิปหน้าจะมีอะไรนาฬิกาใหม่ๆมาฝากกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย